อืมห้อยขวดครับ
มัน เจอแท้นี่ เมื่อแรงนี่ เอาใส่นี่ให้มันกองเดียวมันยังไรเหี้ยเขากับสิเบิดล่ะ นี่เห็นบ่ เมื่อข่อยกวางใส่นี่ได้น่ะขี่ไม่ไหมได้นั่น
แม่นบ่
เออข่อยกวางเขากวางเขาพูดจังซี่ได้ข่อยบ่ได้ว่านนะนี่
เออใส่เลย
นี่ผู้ลางคนมันก็ว่าคือบ่เฮ็ดคลิปต่อกันแน่จังซั่นจังซี่เนาะหนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้เครียดบ่ได้หยังดอก หนุ่มบ้านป่าสิอธิบาย โอ้ยเฮียไปหากวางเขาหนูข้างในเฮามานี่
โอ้ย ไปทางไหนล่ะฝนตกมาแต่เช้าเดะนี่
เป็นหยัง
ห่วย ซาแต่เก่าฝนตกนี่ควายมันก็สิควัดใหม่แหล้ว คลองเที่ยวใหม่มันก็สิเห็นชัดกว่าเก่าแหละเนาะ หญ้าขอกหญ้าคามันก็สิโป่งขึ้นมันก็สิ แฮ่งสิคักแหล้ววันดอนใดมันมีบ่มีแฮ่งสิเห็นคักเบิ่งคักแหล้วรู้คักแหล้ว
เอามันเมื่อคืนมันตกขอนสิแจ้งนี่มันสิบ่ทันออกหากินมันก็สิห้อยมันก็สิลบตัวบัด นี่สิจังไดสิไปมื้อนี้ก็บ่ปานใดบ่
จักแหล้ว ก็ว่าท่าจักมื้อสองมื้อพู้น หาไต้จีนูนติล่ะ
โอ้ยเว้ย
ห่วย
มันบ่ถือมือถือเกียนมาแซ่บนะใจยิงมันว่าซั่น
ไต้จีนูนมาขัวใส่มือสิบ่คักบ่โทว่าครัวเฮียหนุ่มนี่ สู่พี่สู่น้องเพิ่นบ่เคยกินเด้ขัวจีนูนใส่มือ
อันนี้ไปสอบมันก็สิบ่เฮ็ดค่อยอยากเห็นแม่นบ่ต้องถ่ายยิงมือสองมือ
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
โอ้ยไปจังไดซั่น
ขามัน ขามันหยับมันย้ายหาหม้องหญ้าคาโป่งใหม่แหน่แหล้ว หาหม้องกินหม้อง
โอ้ยอยากไปมื้อแลงนี่ ถ้าซั่นไปหม้องนั้นติล่ะป่าหม้องเฮากองไว้ก่อนฝนสิตกบ่ไปยิงป่ะ มันสิบ่ควัดแตว่าหนูก็ยังมีอยู่ดอกดอนตูบหม้องตูบผีนั่นป่ะ ไปซ้ำเพราะมันได้ยิงนี่นะความหมายนะคันมื้ออื่นก็แม่นอยู่แล้วมันจะไปมื้อแลงนี่แหละซ้ำมันว่างอากาศดีๆนี่
ไปอยู่บ่มาขานแท้เอา มื้อใหม่ซะเป็นหยังเอา
ว้ายไปแน่มื้อนี้ละมื้อนี้ละ
มันบ่มีแนวกระตุ้นกระเตื้นอิหยังเลยมาชวนไปแต่ยิงหนู
มัน โอ้ย
โอ้ ย
ไปอ่ะเปลี่ยนชุด
แนวเย็นเย็นชุ่มคอน้ำลำไยลำหยอกก็บ่มี
ไปไปไปเปลี่ยนชุดอยู่ยากไร
อือเว้ย
ไปไปถ่ายเพื่อนเด้อ
บ่เห็นมานอนดมยาสูดๆอยู่นี่
ยินอยู่บ่ไปไปถ่ายเพื่อนเด้อ ไปมันสิค่ำอ่ะ โอ้ยดอนทั้งกันประมาณก็สิมีอยู่ดอก เป็นยังไงกองนี่ โอ้กินอยู่ตัวละพี่น้องก็เบิ่งดูล่ะ แต่ว่า แต่ว่าเว้าถึงเว้าเด้อครับผมหนุ่มบ้านป่ามากองก่อนมือฝนสิตกน่ะสองมือว่าสิมายิงกันฝนตกสองมือครับผมแต่ก็มันมันก็ตกมันก็ตกคู่มือมันบ่ทันสิควัดปานใดนี่เนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง แต่คือบ่ควัดล่ะคือจังห้อยหนูซิ่งบ่นี่เด้ ก็จักหนูซิ่งหนูหยังแหละนี่ครับผม ขี่มาอยู่ได้หรือมันถือน้ำบ่เอ้า ก็สิกองใส่มันต้นตัว เฮ็ดจังไดซ้ำมันอันนั้นแล้วเนาะเฮียเนาะ มามาเบิ่งพี่ มาเบิ่งอีกกองหนึงอยู่ล่ะ มันบ่ทันคักครับถ้าอีก อีกสองมือนี่ปล่อยเพิ่นควัดนี่เว้ยหูโลดว่าหม่องนี้มีหนูบ่มีเนี่ยหม่องนี้ก็มีเด้อเฮียจ้ะ เบิ่งหนูจ้ะ เห็นบ่เนี่ยขี่มันเห็นบ่ดำๆเนี่ย แต่มันก็ยังมันกินมันก็ฝนตกคู่มือเนาะ นี่ นี่ เอา กินบ่กินก็สิหู้กันมื้อแรงนี่แหละ สองกวางจำเด้อเนี่ยมื้อแรงหลงอย่างไรเด้อ นี่มื้อไอ้หนุ่มมื้อมากินยา เบิ่งดูล่ะมันถ้ามันสองมื้อมันสิคักอยู่พี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ เบิ่งครับมันบนขวัดขึ้นใหม่เนาะ นี่ล่ะเพราะว่ามันกินได้หลายนี่นี่
อืม
นี่ อืม อืมนั่นกองเขาห้องกันยังคือเก่าอยู่เด้ เบิ่งเฮ็ดจังไดมันก็บ่กินแล้วฝนตกกูมือ เอาใส่ตัวเนาะเฮียเนาะถ้ามันอันนั้นเนาะ ถ้ามันยังกว่า อืมซ้ำนี่นี่นะ เห็นบ่ล่ะ
เห็น
เอาสองกอง ใส่ละกองที่สาม นี่กองที่สามเนี่ยเนี่ยกองนี่กินอยู่หรือมากินกองอยู่ว่ามันไกลกัน นี่เฮีย
อืมอาจสิแม่นก็ได้
นี่เห็นบ่นี่ นี่
อืม
เมื่อเขามากองเขาเอาเขาเอานั่นใส่อะเด้นี่เห็นบ่ เมื่อเขากวางใส่นี่ได้นั่นขี่ไม่ไหมได้นั่น
แม่นบ่
เออข่อยกวางเขาเอากวางเขาพูดอย่างที่ได้ข่อยบริวารนั่นนี่
เออใส่เลย
นี่นี่
เจอตัวใส่เข้าหนักๆไปแหน่ค่ะจักเราสิมาเวลา
เอาเห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็น
จะกวางละสามกวาง
เสื้อมันอยู่บ่นี่
ฮะ ง่ายมัน นี่ไอ้นุ่มนี่นี่นี่ยะ มันมาขี่ใส่มันมาบอกเอาเลยมันมันก็กินมาเต็มอิ่มมาแล้วเนี่ยฝนมันตกนี่
ขี่ใหม่อยู่แม่นบ่น่ะ
สองมือ นี่นี่ขี่เก้านี่เบิ่งลักษณะรถนี่นี่มันถือนี่มันก็คือไม้นี่
อืม
แต่ว่านี่ขี่ไม้แบบนี้ดำๆนี่มันสีต่างกันอยู่นี่เห็นบ่นี่มันขึ้นนี่ละรถนี่นี่
ที่เบิ่งก็รู้ใหม่เก่าต่างกันตัว
หาตัวผีตัวน้อง เอา
นี่แหละครับบรรยากาศก็ได้ ไม้ น้ำบานปลาเราสอก
นี่
สุด
เนี่ย
อือ
หอยซ้ำเนี่ยไป นี่แหละกวางนี่มันสิคักนี่ มาแรงมาแรงฝนมาตกนี่เธอบ่ได้กินข้าวนี่
เอากระป๋องใส่
เธอบ่ได้กินสองมื้อนะ
อืม
มาแรงนั้นสิหิวคิดว่า นี่ ขัดอยู่บ่ มันต้องอีกสองมื้อเนาะในเฮียเนาะคัก
นะมาแน่ดอกมันสิหมานอันนี้ยังคือจังห้อยเก่าหรือห้อยใหม่นะ
ค่อยจักเบิ่งบ่ออกว่าต้องทาอีกสองมื้อ ให้มันเอาหน่อยก่อน
เอาซอกให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เอาหากินน้ำห้องเก่าห้องเลยถ้าก่อนซ้ามันเอา
คืออยู่นะไม้ก็ได้
หมามันว่าสิฉันเอาเบิดเขาแต่หนูจักตัวอยู่นี่นี่ ฮะเฮีย
ฮะ
เดี๋ยวหนูจักตัวอยู่นี่เดียวนี่
จักตัวสามสี่ตัวบ่
บ้าสิทั้งสามใส่หรือได้ระบบอยู่นี่อยู่บ่
อยู่นี่ตัว
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยามนี่ก็ได้จักหาอยากหากินครับผม ตามวิถีชีวิตไป
กองเข่าครับ
ตามวิถีชีวิตไป มันต้องถ่ายอีกสองมือคือเจ้าว่าไอ้หนุ่ม
ห่วย มาเนี่ยดอกครับเพิ่นหิวฝนตกเมื่อคืน
บ่มันตกสองมือเนี่ยมันสิหิวคือว่าล่ะ นี่นี่นี่กองอีกกองหนึ่งเนี่ยเบิ่งมา มาขวัดหมื่นมาขวัดไม่ไหมหมื่นตะวันบ่ทันกินหรอก แต่มือแรกนี่ห่วย ซ้ำคนนี่แหล้วบ่ได้กินข้าวสองมือ ขอสอกมานี่นี่
เบิ่งยับก็ดู อ
นี่แล้ว
ืม เอาเอาคืออยู่ดอก เรียนรู้เอาตัวถ่ายทอดให้เบิดวิชาน่ากินก็ได้
แม่
นี่ดินี่ดิกองเก่านี่เป็นจังได๋ซั่นนี่
บอกแล้วมันเปลี่ยนเขาเลยมาสอบ
อืมโอ้มีประสบการณ์นะว่าอันเปลี่ยน
เออ
โอ้
นี่แล้วเอ้า คัก นี่แล้วเฮียมันสิมานี่ล่ะคิดว่าเนาะ ไป มาเบิ่งกวางนี่เฮียเบิ่งกวางนี่ นี่ล่ะพี่น้องนุ่มบ้านป่าค่ะพี่น้องเลาะกวางแถวนี้แล้วกันขึ้นไปดอนผู้ต้องสอครับผม หนูอยู่หันไหนแห่งสิจังเขาอยู่นี่
ไปจางกับฟ้าเพิ่นเบิ่ง
ป้าแต่เก่าก็บ่เคยพลาดนะ โอ้เฮีย
ฮะ
มองนี่ตัวมากวางใส่ง่วงมันเหยียบมันเปลี่ยนเขามาสอดเขาอยู่นี่ได้เหมือน
แม่นบ่
เอาคือยังอยู่ที่เก่าอยู่บ้านนี่มันมาเหยียบบ่
เบิ่ง
นี่เดี๋ยวมาขี่ใส่ใหม่ๆเลยนี่เหมือน
แม่นบ่
ฝนมันตกที่ล่ะ
อืม
เห็นบ่นี่ นี่ได้นี่
อืม
แต่มันยังมันกินนี่ แต่ว่าเขากวางใส่กวางแบบใหม่ๆแล้วเขาสิสอดใส่ใส่ล่ะ
เด้ห้อยกินอยู่กองซะอีก
มันเปลี่ยนเด้นี่อ๋อ
แต่กระเทิงพุ่นเด้อ
บ่มีเห็นเกี่ยวลงมาตะหัน เอาจังได อ๋อเอาใส่นี่เห็นไหมงัดไปดู พี่น้องเขาเบิ่งดูล่ะ นี่สิสอบใส่ไหมล่ะ ออกไปเทิงสิ ตัว หมองมันสิยิ่งตัว ห่วยกูนึงละไปนอนอยู่หั่น
กองเก่าที่ยั่งนั่นก็ ก็เปิดไว้แน่ให้มันเห็น
บ้ามันสิมาจอบยังไรกองให้นี่ผมแม่นมาหนีก็ได้ตัว นี่
เอาเดี๋ยวเตี้ย
นี่ เห็นอยู่บ่เขาเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นบ่เฮีย
เห็น
คักบ่
บ่เห็นแต่ผู้ตาบ่ดีซั่นพวกใส่แว่นบ่ปานใดดอก
อืม ไปห้องขึ้นไปเทิงไป อื มาพี่น้องว่าเบิ่งอีกหม่องหนึงครับผม หนูอยู่นี่นะนุ่มบ้านป่าได้โตแหละจำไม่ได้แต่น่ะมาเบิ่งห้อยควัดมันครับผม คุณนะ คุณว่ามันหมูรุดพี่น้อง มันต้องทาน่ะอีกเท่ากันแม่นเบิดได้นี่ นี่ครับผมแม่นเบิดได้นี่ คุณ หนูขั้วใหญ่ครับอยู่นี่นี่ฝนตกลงแห้งเกียบาดพี่มาพี่ พี่แม่นเบิดแม่นเบิดได้ครับนี่ นุ่มบ้านป่านี่กองเขาไว้นี่ครับผมสิมากองเสริมแต่ฝนนั่นตกสองมือแล้ว ห่วยเหี้ยคือลมบัวบัววานควายตุน ไปเด้โอ้ขี่มันยาไอ้หนุ่ม พูดน่ะมันถือกน้ำมันแหงมันแหงมันมันแหง ฟู่ขึ้นบ่ถือกน้ำแหงขึ้นใหญ่บ่ กินยาฆ่าแน่เนี่ย นี่แหละครับกองเขาเฮา เอาเป็นเปลี่ยนเลยแล้ว เห็นอยู่ตัวแล้วเนาะ เอา ตัวตามธรรมชาตินี่ตัว มาเบิ่งอีกกองหนึงเฮาไอ้หนุ่มนี่ มันสิหิวว่าจักเลยซ้ำคนบ่ได้กินข้าวมันก็ลองมั่งเนี่ยล่ะนี่เนี่ย เอา ไปครับพี่พี่น้องครับพี่มา เอานมบ้านน้ำนมบ้านป้านี่ นี่เด้มือเขาได้อยู่นี่เด้ตัวหนึ่งนี่ ต้นเจ้าวินออกหนึ่ง นี่ละมือได้อยู่นี่ตัวหนึ่งมือนั่นก็ได้ บ่ทันกินบ่ทันกินเอา ต่างมาหือนั่นหือนี่ออก อืม นี่เดี๋ยวมือเขาได้อยู่หั่นเออเออเออ นี่เดี๋ยวเสื้อเขาลงเขาก็ยังคือเก่าอยู่นี่ นี่ดิห้อยเธอมากินอยู่ดิ มันซิ่งบ่นี่ดิห้อยมันเนี่ย เนี่ย
อืมสิ่งใหญ่ก็บ่ฮู้นำ กองเพิ่มไปโลด นี่ให้กันนั่นน่ะ
เอา โอ้เขาว่ามันเอามาหลายอยู่กับสิเบิดอีกแล้ว
ทำเลครับ ป่าหญ้าคาติดขอบน้องสา
เนี่ยหมองหนึ่ง ว่ามันกล้วยตุนให้กันไว้อยู่นี่ก็ได้
กินอยู่บ่
มันก็พ้นกินแล้วมันก็ฝนตกเนาะ นี่ครับพี่น้องแต่มันจะไปออกแซวได้ยังไงสภาพมันก็ได้หลังจากฝนตกใจเนาะ เอากินมากินก็สิพอกันมาเลี้ยงอยู่ละเอา ยังอยู่หันอีกสามกอง คุณเลยควายมันเหี่ยเอ้ยทั้งคักเลย พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ
นี่แหละครับไว้พุ่นน่ะมันถือฝนครับมัน
ไม่ควาย
มันเลยบ่นั่นไปไหน
แมนหอยที่แรกว่าสิบ่มาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้า
นะ
ไปพี่น้องนุ่มบ้านป้าสิพายเบิ่งนั่งอีกสามกองครับผม สามกองอยู่นี่แหละท่านคู่เขาก็ได้อยู่ได้มือมืออัดปากหนู นุ่มบ้านป้าก็เอาเขามาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยอีกล่ะนุ่มเขานุ่มบ้านแม่นุ่มบ้านป้าล่ะ ยังอยู่ซ้ำนี่ ปีได้ปีได้กับกองตะหนู <laughs>
ดำอยู่วะล่ะ ดำอยู่วะล่ะเขา
อ่ามันมีไฟหน้ามาทีเดียว
แม่นบ่
ไหนล่ะมองนี่ ไหนล่ะกองเขาเก่าเฮา นี่ กินอยู่ได้เฮีย กินอยู่กินอยู่ เขาก็สิเบิดเพราะเขาโอ้ย ตามมีตามเกิดเด้อเอา ใส่ละอีกกองหนึ่งบาท เอากองเขาอยู่ใส่ละ โอ้มาบังมาบังอีกมาบัง มาบังมาบังนี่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 มันมันกินมาขึ้นเลยนี่ฟ้าบังฟ้าบัง
โอ้ยบ่ฟ้าวก็ได้มันสิล่มเอา
ห่วย เร็วเนี่ยมันสิเงา พวกนี่นี่นี่ครับผมเขาจะพ่อนี่เพราะว่ามันอยู่ไกลป่าหูเนาะ นี่
อืมห้อยขวดครับ
มันเจอแท้นี่ เมื่อแรงนี่ เอาใส่นี่ให้มันกองเดียวมันยังไรเหี้ยเขากับสิเบิดล่ะ เอา นี่ละ
เอาอีกแหน่กองหนึ่งเพื่อเอา
ห่วย เมื่อในที่ละมันเทื่อมันกินบ่อิ่มเทื่อมาคำ
เออจะเอามาหยอดเอาใส่เบิดนั่นนะ หยอดเพิ่ม
โอ้ยเว้ย
คักอยู่คักของเพิ่นอยู่กองนี่
เขาอีแม่ข่อย คักได้นี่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 แต่ว่ามันเขาตะออกนี่เพราะว่ามันอยู่ไกลมันสิหากินบ่ไกลหู้นี่ เอ้า ปีใดปีใดก็ได้ นี่ละมักอัดปากหู้เลยนี่ เอามันอีกกองหนึ่งลูกเฮียมือแรกยังเอาเข่ามาหยอดเฮา นี่อีกกองหนึ่ง นี่ กองนี่พอเปลี่ยนไว้เฮียมองนี่บ่เฮาได้มืออัดปากหู้มันกองนี่บ่
บ่กองเมื่อกี้นั่นตัว
แม่นบ่ ลูกซิ่งบ่เอาจะเอามาใส่มัน ข่อยไปหยุมใส่อยู่หันหลายโพดจังมาใส่ ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะคุณลางคนเพิ่นก็ว่า คุณลางคนเพิ่นก็ว่าคือบ่เฮ็ดคลิปต่อกันเนี่ยจังสั่นจังซี่เนาะหนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้เครียดบ่ได้หยังดอก หนุ่มบ้านป่าสิอธิบายความหมายให้ฟังเด้อครับผม คนมันก็มันก็มีหลายแบบเนาะคันสิไปทายเนาะคันแม่นตามสูตรเขาเฮ็ดคลิปเขาก็บ่ยาวดอกนี่คนมันก็เบื่อฉันบ่ม่วนอีหลีน่ะ อันนี้ก็คือว่าผู้เขาหาอยากหากินบ่แม่นเบิ่ง บ่แม่นเบิ่งว่าอันม่วนเออคนที่เขาหาอยากหากินจากซอกว่ามันกองวิธีแนวใดนี่แต่ซ้ำนี่ก็ประมาณสิบห้า สิบหกแล้วก็ย้อนสิคลิปยังอีก มันบ่แม่นหนังได้คลิปหนุ่มบ้านป่าเพราะมันสิม่วนคนติดตามวันนั้นต้องเข้าใจพี่น้องก็ นี่แหละผู้อยากเห็นว่าเออหนุ่มบ้านป่ามันหมายแนวได้กองใส่มันสิเข้านะผู้ลางคนเขาก็มักหากินเขาก็อยากเบิ่งว่าทำเลที่กองน่ะเขาเลือกกองแบบใดม่วนนี่มันคืออันกองจังไสจังไดนะคันสิไปเอาว่าสองคลิปมาต่อกันนะมันก็มันยาวโพดพี่น้องเว้าซื่อซะมันก็น่าเบื่อล่ะ ก็บ่รู้นะหนุ่มบ้านป่าก็คือว่าเป็นแนวนี้นะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดตามใจผู้เขาเบิ่งตัวผู้เขาสิมาเข้านั่นตัวแต่ว่าอีกมันก็หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะคนคนเดียวเอาใจคนหมู่มากมันก็ยากอยู่พี่น้องเอ้ย อืมจักสิว่าจังไหนหนุ่มบ้านป่าก็ได้ก็นี่ละเหตุผลของหนุ่มบ้านป่า ก็ประมาณนี้แหละครับผมอยากให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศว่าเลือกทำเลกองนี่แหละก็บ่อยากเอาคลิปต่อกันเนาะ ไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็สิเอาเมื่อครับตะเว้นกับพุ่นละสิวิทย์ไปไหม มาแรงเขาจึงสิกินข้าวมาจอบเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เมื่อยเฮียจะทุ่มเฮาสิออกมากินข้าวแล้วบ่
แม่นสองสามทุ่มพู้นล่ะ
อืมไป